สวัสดีจ้า พบกับยายซิ้มพาแซ่บพาทำอีกแล้วเด้อ มา มา มื้อนี้มาเบิ่งยายเฮ็ดอีหยังบัดนี้ ต่อจากคลิปที่แล้วล่ะพี่น้อง ที่ยายเฮ็ดเต้าส่วนเนาะ ยายก็นึ่งถั่วเหลืองครึ่งกิโลประมาณนั้นเนาะ บัดนี้มันหลาย ยายก็เลยแบ่ง แบ่งเพื่อที่สิเอามาเฮ็ดขนมหม้อแกง นี่มื้อนี้ยายหั่นหอมเด้อ ยายสิทำหอมเจียว เอาไว้โรยหน้าขนมหม้อแกง เตรียมวัตถุดิบไว้ซะก่อนพี่น้อง อันนี้ยายก็หั่นหอมแดงซะก่อนเด้อ เตรียมไว้ซะก่อน ถั่วเหลืองเฮาก็เหลือจากเฮาเฮ็ดเต้าส่วนมื้อนั้นล่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าเหลือดอก ยายแบ่งไว้สองส่วน ส่วนหนึ่งเฮ็ดเต้าส่วน ส่วนหนึ่งยายสิเฮ็ดขนมหม้อแกง อันนี้ครั้งแรกในชีวิตเด้อพี่น้องเด้อ ขนมหม้อแกง มันสิออกมาเป็นแบบใด ยังบ่ทันได้เคยเฮ็ดจักเทื่อเด้อ มื้อนี้ยายสิเฮ็ดเป็นครั้งแรกเด้อ มาลุ้นเบิ่งนำกันว่ามันสิกินได้บ่พี่น้อง มา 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 มาเบิ่งนำกัน มาเป็นกำลังใจให้กัน มาซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ มันสิออกมารูปแบบใด เตรียมอุปกรณ์ก่อนพี่น้อง นี่ วิธีบดถั่วของยายเด้อ บ่มีแนวบดก็เอาสากนี่ล่ะพี่น้อง ให้บดคือกันบ่น้อ มีวิธีบดดีกว่านี้บ่ หรือบ่ซั้นก็เอามือบี้ๆ เอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไปทุกมุมโลก บ่ต้องเอาแหลกคักดอก เอาพอหยาบๆ หม้อแกงถั่วก็คือหม้อแกงถั่วเด้ มันบ่คือหม้อแกงไข่เนาะ หม้อแกงถั่วมันต้องให้มีเนื้อถั่วแน่นะพี่น้อง นี่ เห็นไหม นี่ เอาส่ำนี้ล่ะ เตรียมอุปกรณ์ก่อนเด้อ แล้วก็สิพักไว้ก่อน เดี๋ยวสิมาใส่ส่วนผสมบัดนี้ ไข่เป็ด เอาใบเตยเด้อพี่น้อง ใบเตยขยำขยี้ให้มันละเอียดไปเลย มันจะได้มีกลิ่นใบเตยไปพร้อม หอม น้ำตาลปี๊บเด้อพี่น้องเด้อ น้ำตาลมะพร้าวนั่นล่ะ ใส่เบิดเลย ปริมาณยายก็กะเอา เพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดซุมื้อเนาะพี่น้องเนาะ เราก็บ่รู้ว่าเราสิใส่มากใส่น้อย เราก็กะเอา ถั่วเรามากส่ำใด ไข่เราส่ำใด น้ำตาลส่ำใดจั่งซี้ กะทิมากน้อยส่ำใด เราก็กะเอา บี้จนมันนั่นละเอียดเบิดพู้นล่ะเด้อพี่น้องเด้อ บัดทีนี้ยายก็สิเอาถั่วเหลืองมาใส่ ใส่ลงไปในส่วนผสมที่เราใส่กันไว้นั่นล่ะ เอาส่วนผสมทั้งหมดมาใส่ไว้หม้องนี้แล้วเราก็คนให้เป็นเนื้อเดียวกัน ก็บ่ยากปานใดดอกพี่น้องเนาะ เฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดสไตล์ของเราล่ะ เรามีวัตถุดิบส่ำนี้ แล้วก็มีอุปกรณ์ มีวัตถุดิบส่ำนี้ เราก็เฮ็ดตามที่เรามีเด้อพี่น้องเด้อ เราบ่ได้ไปว่าจะต้องมีทุกอย่าง ใส่เกลือจักหน่อยก่อน อีกหน่อยหนึ่ง พอละ นี่แหละ บัดนี้ก็คนให้เป็นเนื้อเดียวกัน อีกขั้นตอน ยังบ่ทันได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ จะต้องเอาไปกวน เอาไปตั้งไฟกวนอีกเทื่อหนึ่ง ได้ยินเสียงฝนบ่พี่น้อง ฝนตกอีกแล้ว มือหนึ่งถือกล้องเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิส่ายไปส่ายมาหน่อยหนึ่ง เอาไฟอ่อนๆ เด้อพี่น้องเด้อ กวนไฟอ่อนๆ ก่อน ถ้าไฟแฮงมันสิไหม้ กวนไปเรื่อยๆ ให้แป้งมันสุก ให้ไข่ เครื่องส่วนผสมทุกอย่างที่เราผสมลงไปเนี่ยให้มันสุก กวนใจเย็นๆ พี่น้อง บ่ต้องใจร้อน กล้องก็สิส่ายไปส่ายมาเด้อพี่น้องเด้อ ถือกล้องมือหนึ่ง กวนมือหนึ่ง แต่อยู่ผู้เดียวก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เฮ็ดผู้เดียว ถ้ามีผู้ถือกล้องให้ก็ไคแน่เนาะ นี่ล่ะ เริ่มแข็งแล้วเด้อบัดนี้เด้อ ถ้ามันแข็งแล้วก็คือมันสุกล่ะพี่น้อง กวนอีกสักหน่อยหนึ่ง ใส่ได้แล้วล่ะ บัดนี้เราก็จะเอาไปใส่พิมพ์เด้อพี่น้องเด้อ พิมพ์ที่เราเตรียมไว้ ไปเบิ่งไฟซะก่อน นี่ ฝนก็เซาตกแล้วพี่น้องเอ้ย สะเปื้อนเบิดทั้งนอกก็ได้ ในระหว่างรอขนมสุกนี่ เราก็มาเจียวหอมเด้อพี่น้องเด้อ หอมเจียว เจียวหอม ขนมหม้อแกงของยายซิ้มนี่สูตรโบราณเด้อพี่น้องเด้อ อบแบบสูตรโบราณเลย อบเตาถ่าน คนตลอดเวลาเด้อพี่น้อง บ่คนบ่ได้เด้ เดี๋ยวมันสิบ่เสมอกัน มันสิอันหนึ่งไหม้ อันหนึ่งบ่ไหม้จั่งซี้นะ อันหนึ่งบ่สุก อันหนึ่งไหม้แบบนี้เนาะ เราต้องคนอยู่ตลอดเวลา เป็นอันเสร็จเรียบร้อย หน้าตาสวยงามเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งขนมบัดนี้ว่าหน้าตามันสิเป็นจั่งใด นี่ สูตรโบราณเด้อพี่น้องเด้อ ของแท้ อันนี้เพิ่งเอาออกมาเด้อพี่น้องเด้อ ยังร้อนอยู่เด้อนี่เด้อ อันนี้อันก่อนหน้า อันนี้เย็นแล้ว จับได้แล้ว นี่เรียบร้อย เป็นไงพี่น้อง สวยงามบ่ อันนี้เย็นแล้ว เดี๋ยวเอาไปเขาซิมซะก่อนว่ามันเป็นจั่งใด อันสองอันนั้นยังร้อนอยู่ ไป เอาไปเขาซิมเบิ่งก่อนพี่น้อง เอา คลิปหน้ายายสิเฮ็ดอิหยังมาสู่พี่น้องเบิ่งก็อย่าลืมติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้ายายสิเฮ็ดอิหยังมาสู่พี่น้องเบิ่งก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ คลิปนี้ยายก็ต้องขอลาไปก่อน เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า ไปเสิร์ฟจ้า